นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีคำสั่งเลิกจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจ โดยที่ยังไม่ได้รับความเห็นชอบจากกอบต.จังหวัด สามารถกระทำได้หรือไม่ สำหรับในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม ในเรื่องของ สำหรับการเลิกจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจเนี่ยนะครับ การเลิกจ้างกรณีที่ผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างไม่ผ่านเกณฑ์ ถึงแม้ว่าพนักงานจ้างตามภารกิจจะมีค่าเฉลี่ยของผลการประเมินติดต่อกันสองครั้ง ต่ำกว่าระดับดีก็ตาม แต่การที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีคำสั่งเลิกจ้างพนักงานจ้างดังกล่าวทั้งที่พนักงานจ้างนั้นได้มีหนังสือร้องทุกข์ต่อกอบต.จังหวัดกรณีที่ไม่ได้รับมอบหมายงานและก็ไม่มีการจ่ายเงินเดือน ซึ่งการพิจารณาเรื่องร้องทุกข์ยังไม่แล้วเสร็จอีกทั้งนายกอบต.ก็ยังได้มีหนังสือขอความเห็นชอบการเลิกจ้างต่อกอบต.จังหวัดเป็นการย้อนหลัง โดยยังไม่ปรากฏที่ว่ากอบต.จังหวัดได้มี ได้ให้ความเห็นชอบหรือไม่ ในเรื่องการเลิกจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องถือว่ายังไม่ได้มีการเห็นชอบในการเลิกจ้างอันเป็นการไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อสัญญาและ ประกาศของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเรื่องหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพนักงานจ้างลงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดังนั้นเนี่ยการที่นายกอบต.มีคำสั่งเลิกจ้างดังกล่าวจึงไม่ชอบด้วยสัญญาตั้งสัญญาจ้างและกฎหมายนั่นเองนะครับ